เคฮะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Getting over it นะฮะ เกมที่เราจะเป็นคนที่ เหลือแต่ครึ่งบนนะ โอ้โห อะไรเนี่ย แล้วก็ ใครจับตัวเรามายัดไหวะเนี่ย มีค้อนคู่ใจหนึ่งเพื่อแบบปีนป่ายนะแหม โอเค เปลี่ยนเกมดีกว่า <laughs> ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นหยอกหยอกหยอกนะฮะ เกมนี้โอ้ใช้แค่เมาส์อย่างเดียวนะ คีย์บอร์ดไม่จำเป็น เกมมือขวานะ เกมนี้ งงอะดิ เกมมือขวาคืออะไร ก็ใช้แค่มือขวาไง ฮา เห็นไหม บอกแล้วฮา เฮ้ย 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 เชื่อ อ่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เฮ้ย เกี่ยวขึ้น เอ้ยเอ้ยเออ สวย จับ เฮ้ย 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 ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย เออ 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 สวย เฮ้ย เอาวะ แม่ง ก็ไม่ ใจเย็นใจเย็น ก็ไม่ยากเหมือนที่คิดนี่หว่า เฮ้ย จะ เฮ้ย อย่า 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 ใจเย็นนะ เกมแบบนี้มันต้อง <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ย ค้อนมาติดกันที่เดียวกัน สวย สวย ค่อยๆ ค่อยๆขึ้นไป สวย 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 <laughs> เออ เฮ้ย เฮ้ย ชิด เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ยกขึ้นได้ไหม ฮึด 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 เฮ้ย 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 ไม่เอาแบบนี้ ค่อยๆขึ้นมา เออ เฮ้ย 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 เออ สวย สวย มา ขึ้นไปใหม่ก็ได้เว้ย กูไม่ง้อมหรอก เออเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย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 ไม่เอา เฮ้ยค้อนคู่ใจของกูป่ะเนี่ยเฮ้ยเอาดีเอาดี เองเป็นค้อนคู่ใจของกูนะเว้ย เองเป็นค้อน คู่ใจ เองจะต้อง กลับมาที่เดิมนี่แหละ มึงจะมุดเข้าไปในท่อทำหาพี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมแม่ง ยิ่งไปแม่งยิ่งถอยหลังวะ แบบนี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา โอเค อ๋อเฮ้ย ใจเย็นเพื่อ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 นอย่าเพิ่งตกเพื่อน ดีด ดีด ดีดตัวเองขึ้นเฮ้ย กูจะผ่าน <laughs> กูจะผ่านจากไอ้ท่อนี้ไปเมื่อไหร่ ฮึด ฮึด เฮ้ยเหวี่ยงดิเฮ้ยเมาส์ อะไรมึงวะน่ะ คุย ฮึด สู้เขาไอ้มืดเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยกูไปไม่ถึงไหนเนี่ย ไอ้เมาส์ทรยศ มึงเหวี่ยงดิเฮ้ย เหวี่ยง สวย สวยสวย ขึ้นไอ้ตรงไม้พายตรงนี้ได้แล้ว แจม ลงก่อนโอเค ทำไงวะ ต้องดีดตัวเองขึ้นอะ เออ ไอ้จากนี้ผมจะตั้งชื่อค้อนตัวเองว่าจิมมี่นะฮะ เอามันจิมมี่ อย่าไปยอมแพ้มัน เออ เออ จิมมี่ เอามันลูก เออ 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 สวย สวย ขึ้นไป สวย เฮ้ย ขึ้น ขึ้น นี่ไงจิมมี่เอง อ๋อ รู้แล้ว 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 แบบนี้ แบบนี้ ขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ขึ้นมา เฮ้ย อย่า เฮ้ย เกาะ ขึ้น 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 เฮ้ย เฮ้ย เออ ได้ละ ได้ละ โอเค เฮ้ย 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 อย่าทำแบบนี้ อย่า โอเค เฮ้ย แม่งไม่ถึง อ๋อ ฮึด แม่งเอ้ย เอา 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 แม่ง <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งร่วงฮะ เกมเหี้ยนี่ เอ้า นั่นไง กูว่าละ เออ เอา เออ เออ เอา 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 อีก เออ ว้าว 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 กูเกลียด โอเค โอเค มีสเต็ปแล้วฮะ เราจะเกาะนี่ โอ้ แล้วเกาะนี่ เกาะนี่ แล้วก็เกาะนี้เลยฮะ ฮึบ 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 เฮ้ย จะ เกาะนี่ เกาะนี่ ที่แรกกูทำยังไงวะ อะ ชึด เฮ้ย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  รู้อะไรไหมฮะท่านผู้ชม ช่างแม่ง โอเค <laughs> สำหรับเกม Getting Over It ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะแม่ง เล่นแล้วอุ่นนะฮะ อุ่นๆเลยอ่ะใครที่อยากจะมาลองเล่นก็มาลองเล่นกันได้นะฮะ ใน Roblox สนุกสนุกฮะ แต่กูไม่สนุก เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย